แมกซ์ ภัทรกฤตนำทีมนักแสดงเปิดตัวรอบกาล่า The Missing Girl ค่ายเฮี้ยนโรงเรียนโหด เปิดตัวภาพยนตร์รอบกาล่ากันไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับ The Missing Girl ค่ายเฮี้ยนโรงเรียนโหดค่ะ โดย แปดสิบหก ภาพยนตร์ค่ะ งานนี้นำโดยแมกซ์ ภัทรกฤตค่ะ ผู้กำกับภาพยนตร์ โดยได้ยกทีมนักแสดงหน้าใหม่จากภาพยนตร์มากันมากมายค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ เป็นแนวดราม่าสยองขวัญ เรื่องราวของค่ายธรรมะสุดหฤโหดค่ะ ที่พานักเรียนทั้ง เก้า คนค่ะมารวมตัวกัน โดยไม่ได้นัดหมายค่ะ เรื่องราวสุดหลอนจึงเกิดขึ้นที่ค่ายธรรมะแห่งนี้ค่ะ เราไปฟังผู้กำกับและนักแสดงค่ะ พูดถึงภาพยนตร์ The Missing Girl ค่ายเฮี้ยนโรงเรียนโหดเรื่องนี้กันเลยค่ะ
ก็สำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Missing Girl ค่ายเฮี้ยนโรงเรียนโหดนะครับ ซึ่ง เป็น ผลงานนะครับของนักแสดงของ แปดสิบหก ภาพยนตร์ของเรานะครับ ซึ่งจะเป็นเรื่องแรกนะครับที่เรารวมทั้งการเวิร์กช็อปนะครับแล้วก็การทำภาพยนตร์เนี่ยนะครับมารวมกันอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับที่อยากจะนำเผยแพร่สู่สาธารณชนนะครับ ซึ่งก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของไม่ว่าจะเป็นวงการการศึกษานะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของวงการที่พูดถึงเจนวัยรุ่นเจนใหม่ๆนะครับที่อยากจะถ่ายทอดออกไปให้ผู้ชมได้รับรู้เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาของไทย แล้วก็ยังมีค่านิยมอื่นๆอีกมากมายครับที่อยากจะนำเสนอให้กับผู้ชมในเรื่องนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยว ก็คงจะได้ชมกันทั่วประเทศเร็วๆนี้นะครับผมจริงๆเรื่องนี้นะครับก็คือเราอยากจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการการศึกษาของไทย ซึ่งมีเรื่องราวที่มันแปลกประหลาดมากๆที่เกิดขึ้นในโรงเรียนหลายๆโรงเรียนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็เลยนำเสนอไปในโทนของเอ่อเป็นหนังผีนะครับ ซึ่งก็เป็นในแนวของแบบดราม่า horror นะครับ ซึ่งก็มีประเด็นหลายๆประเด็นที่น่าติดตามนะครับ ยังไงดูในหนังนะครับ มีแบบเรื่องให้ดูติดตามหลายเรื่องเลยครับ มองไปมุมมองของว่าเราอยากสร้างงานศิลปะขึ้นมาชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นงานศิลปะที่ผ่านสื่อภาพยนตร์นะครับ ในการที่จะนำเสนอเนาะ แล้วก็ เราอยากจะให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นมีข้อคิดคติเตือนใจต่างๆนะครับ ที่อยากจะมอบให้กับผู้ชมได้รับชมนะครับ ซึ่งอยากจะให้ผู้ชมดูแล้ว แล้วก็ได้นำเรื่องราวต่างๆ ที่เรานำเสนอไปอะครับผมไปเป็นข้อคิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินการเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตต่างๆนะครับ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเนี่ยครับ ก็อยากให้แบบผู้ชมดูแล้วก็จะได้รู้ว่าแบบภาพยนตร์เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรกันแล้วได้นำไปใช้กันนะครับเอ่อคือคือเรื่องนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของผีปีศาจอย่างเงี้ยครับ ก็ให้ให้มองครูในรูปแบบหนึ่งนักเรียนในรูปแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่อยาก spoil นะก็เดี๋ยวอยากให้ไปดูหนังกันดีกว่านะครับผม
ชื่ออุ้นนะคะ ในเรื่องนับรับบทเป็นครูน้ำหวานค่ะ ก็เป็นคุณครูคนหนึ่งที่ที่ค่อนข้างหัวสมัยใหม่หน่อยอย่างเงี้ยค่ะ ใน character เหรอคะ คือด้วยความที่ได้ได้ทางผู้กำกับแล้วก็ acting coach ที่ค่อนข้างจะเก่งอะค่ะ ก็ก็เลยทำให้บทการแสดงที่มันค่อนข้างยากเนี้ยมันเล่นได้ง่ายขึ้นค่ะ
จริงแล้วเลมอนบทก็คือเป็นผู้หญิงที่แบบว่าค่อนข้างลุคเขาอะเนาะจะดูแบบว่าสวยมั่นใจแล้วก็ดูแบบว่า ออกแนวแบบว่า พูดง่ายๆคือมั่นหน้า <laughs> หน่อยๆแต่จริง ๆ แล้วก็คือเลมอนก็คือก็คงเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ อย่างว่าล่ะค่ะ ก็คือมีความ sensitive เป็นของตัวเองเนาะก็อยากให้ติดตามชมเลมอนในในเรื่องค่ะ
บทบาทแดนเนี่ยครับ มันเป็นบทบาทที่สำหรับผมก็ถือว่าเล่นยากนะครับ เพราะเราต้อง keep look ตลอดเวลาครับว่าเราเป็นผู้นำครับ และต้องแล้วคำพูดแต่ละคำพูดของเราก็ต้องมีความเด็ดขาดครับให้สมกับบทบาทครับ
ก็สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับกับ The Missing Girl ค่ายเฮี้ยนโรงเรียนโหดนะครับ ก็ตั้งใจทำนะครับเพื่อที่จะให้กับทุกคนเนี่ยได้เสพงานศิลปะชิ้นหนึ่งนะครับ ก็พยายามทำเต็มที่ครับทุกทุก production แล้วก็เรื่องหน้าที่กำลังจะรอ อาถ่ายทำแล้วก็รอฉายในช่วงของเดือนสิงหาคมปีนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องของ Let Me Tell You นะครับ อ่ารู้ไหมว่าเออรู้อ่า Let Me Tell You แล้วกันนะครับผม <laughs> ก็ฝากไว้นะครับสำหรับ ผลงานต่างๆนะครับทาง แปดสิบหก ภาพยนตร์ครับผม